เราจะมีเกษตรกรทั้งหมดอยู่ 13 กลุ่มกระจายทั่วภาคเหนือนะครับ น่านก็จะเป็นพื้นที่หนึ่งที่เป็นพื้นที่เป้าหมายของเรานะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยเนื่องจากว่าน่านเองเนี่ยนะครับ พื้นที่ส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่ภูเขาเนาะนะครับ ดังนั้นเกษตรกรก็จะมีประสบปัญหาในเรื่องของพื้นที่ทำการเกษตรนะครับ อย่างเช่นในเรื่องของต้องใช้พื้นที่ในการปลูกพืชเยอะๆอะไรเงี้ย เรามองว่าถ้าเอาไก่เข้ามาทดแทนการปลูกข้าวโพดหรือปลูกพืชชนิดอื่นเนี่ยน่าจะทำให้ ผลตอบแทนของเกษตรกรเนี่ยดีขึ้น หรือรายได้ของเกษตรกรเนี่ยเพิ่มมากขึ้นไก่ 100 ตัวเนี่ยใช้พื้นที่ประมาณ 100 ตารางเมตรเท่านั้นเองนะครับ 100 ตารางเมตร เมื่อเทียบกับตัวการปลูกข้าวโพดเองเนี่ยนะครับข้าวโพด 1 ไร่เนี่ยนะครับได้ผลตอบแทนหักกำไรแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,500 บาท ต่อไร่ต่อระยะเวลาการปลูก แต่ในไก่พื้นเมืองเนี่ยระยะเวลาการเลี้ยง 2 เดือนเนี่ยนะครับเขาจะได้ผลตอบแทนประมาณถ้าเลี้ยง 100 ตัวเนี่ยประมาณ 3-5,000 บาทต่อรุ่นนะครับโดยที่ใช้พื้นที่น้อยกว่า ใช้เวลาน้อยกว่านะครับเกษตรกรก็จะได้เป็นทางเลือกอาชีพทางเลือกให้เขาได้ด้วย ไก่ที่เราพัฒนาสายพันธุ์แล้วให้เป็นพันธุ์แท้นะครับแล้วก็มีศักยภาพทางเศรษฐกิจก็คือโตเร็วนะครับแล้วก็สามารถใช้อาหารในพื้นถิ่นได้นะครับใช้เวลาการเลี้ยงไม่มากนะครับแล้วก็เนื้อเนี่ยมีความแน่นนุ่มแต่ไม่เหนียวนะครับ เกษตรกรเนี่ยสามารถใช้เวลา ไม่มากนะครับเช้าสักครึ่งชั่วโมง ตอนเย็นสักครึ่งชั่วโมงก็สามารถเลี้ยงเป็นอาชีพเสริม หรือถ้าจะเลี้ยงในปริมาณ จำนวนเยอะเนี่ยก็สามารถเลี้ยงเป็นอาชีพหลักได้ และที่สำคัญก็คือว่า ตลาดเนี่ยยังมีความต้องการสูงอยู่นะครับ
กลุ่มวิสาหกิจชุมชน ครับเกษตรอินทรีย์หอมฮักนะครับที่เราส่งเสริม เกษตรอินทรีย์หลายตัวอยู่หนึ่งในนั้นก็คือตัวของไก่ประดู่หางดำนี่นะครับก็ส่งเสริมให้เกษตรกรเลี้ยง เป็นอาชีพเสริมนะครับบางคนก็เลี้ยงเป็นอาชีพหลักเลยนะครับเหมาะสำหรับเกษตรกรรายย่อยในบ้านเรานะครับเพราะว่า เป็นไก่ที่โตไวนะครับแล้วก็ทนโรค นะครับกินง่ายนะครับใช้วัสดุในพื้นถิ่นก็เป็นอาหารของเขาได้นะครับจากระยะเวลาในการเลี้ยงก็ไม่นานนะครับประมาณ 2-3 เดือนก็จับขายได้ครับก็จะเป็นรายได้เสริมให้กับเกษตรกรได้เป็นอย่างดีครับของเราเนี่ยตลาดหลักเลยเนี่ยก็คือร้านอาหารครับร้านอาหาร ในตัวจังหวัดน่านนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงนี้น่านเป็นช่วงที่กำลังเปิดในเรื่องของการท่องเที่ยวเนาะแล้วก็ กระแสในเรื่องของการบริโภคที่เป็นเรื่องของสุขภาพก็กำลังมาเพราะฉะนั้น อาหารเพื่อสุขภาพเนี่ยที่เป็นโปรตีนหนึ่งในนั้นก็คือก็จะเป็นไก่นะครับ ไก่พื้นเมืองเนี่ย โอกาสทางการตลาด ยังมีอีกเยอะครับเพียงแต่ว่าลักษณะของการเลี้ยงไก่พื้นเมืองที่เลี้ยง ที่ผ่านมาเนี่ยคือเขาเลี้ยงหลังบ้านเนาะไม่มีระบบการเลี้ยงที่เป็นระบบนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยไม่สามารถตอบสนองกับตลาดได้เพราะตลาดต้องการความสม่ำเสมอนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มวิสาหกิจของเราเนี่ยก็เลยมีการที่จะ วางแผนการเลี้ยงนะครับในเรื่องของการจัดการฟาร์มในเรื่องของการดูแลรักษาโรคนะครับแล้วก็การวางแผนการเลี้ยงให้เป็นช่วงๆนะครับก็จะทำให้ตอบสนองตลาดได้นะครับ
จริงๆผู้ประกอบการร้านค้า ในการคัดสรรวัตถุดิบนะครับ เราก็จะใช้วัตถุดิบทั่วไปตามที่ในพื้นที่ที่จะมี หรืออาจจะเป็นที่มีผู้ค้าคนกลางมาส่งให้นะครับ แต่ว่าพอทางกลุ่ม ไก่ประดู่หางดำได้เข้ามา บอกคุณสมบัติเด่นของไก่ประดู่หางดำว่า1ไขมัน ต่ำกว่าไก่พื้นเมืองทั่วไปครึ่งหนึ่งเลยครับ มี ช่วยไตรกลีเซอไรด์ต่ำนะครับแล้วก็มีคอลลาเจนด้วยข้อดีนะครับทำให้ผู้ประกอบการร้านอาหาร เห็นถึงคุณสมบัติของไก่ตัวนี้ จึงเลือกเอาไก่ประดู่หางดำมาลองรังสรรค์เมนูดูนะครับทำให้สามารถเห็นว่าไก่ประดู่หางดำเนี่ยรสชาติจะดีกว่าไก่พื้นเมืองด้วย ครับแล้วก็ การถนอมอาหารการเก็บรักษาไว้โดยการแช่ฟิต พอออกจากฟิตมารสชาติไม่ ได้เปลี่ยนเลย จึงทำให้เราสามารถเก็บได้ยาวขึ้น ไม่จำเป็นที่ต้องซื้อทุกวันลดคาร์บอนในการที่จะออกไปใช้จ่ายจัดซื้อสินค้าออกมาครับ
จังหวัดน่านเราเองเนี่ยได้เริ่มส่งเสริมเรื่องของการ รวมกลุ่มเลี้ยงไก่ประดู่หางดำเนี่ยมาประมาณ 4-5 ปีแล้วนะครับโดยที่อำเภอทุ่งช้างเนี่ยถือว่าเป็นกลุ่มใหญ่ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยก็ประสบความสำเร็จด้วยดีเพราะว่าเราได้มีการทดสอบแล้วว่าไก่ประดู่หางดำเนี่ยพอมาเลี้ยงในพื้นที่จังหวัดน่านเนี่ยมันเป็นไก่ที่มีความทนทานต่อโรคนะครับแล้วก็การเจริญเติบโตก็ใช้ระยะเวลาสั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย กลุ่มที่ทุ่งช้างเราเนี่ยก็เลี้ยงในลักษณะของไก่อารมณ์ดีก็คือเลี้ยงปล่อยนะฮะมีพื้นที่มีบริเวณไม่ได้เลี้ยงกักขังแบบกรงเล็กๆเหมือนที่อื่นแล้วก็มีการแปรรูปนะครับแล้ว ซึ่งทุกวันนี้เนี่ยก็เป็นสินค้าที่ขายดีนะครับมีการส่งออกนอกจังหวัดนะฮะสร้างรายได้ให้กับกลุ่มอย่างมากมายตรงนี้เองเนี่ยก็ถือเป็น อีกอาชีพหนึ่งนะครับที่ทางจังหวัดเนี่ยก็จะได้ถือเป็นนโยบายในการส่งเสริมให้พี่น้องกลุ่มเกษตรกรที่สนใจในพื้นที่จังหวัดน่านเนี่ยขยายเครือข่ายให้กว้างขึ้นเพราะว่า จังหวัดน่านเราเนี่ยเป็นจังหวัดด้านการท่องเที่ยว นะครับ มีพี่น้องประชาชนที่เดินทางมาจากสารทิศต่างๆเนี่ยเข้ามาในพื้นที่จังหวัดน่านเมื่อมาท่องเที่ยวก็ต้องทานอาหาร นะครับ จังหวัดน่านเราก็คงทราบกันดีว่ามีเมนูที่ขึ้นชื่อก็เรื่องไก่มะแขวนไก่ทอดมะแขวนซึ่งก็ใช้ไก่ประดู่หางดำเนี่ยแหละครับนะฮะในการทอดแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยก็มีร้านอาหารกระจายอยู่หลายๆพื้นที่มีเชฟ ที่มีฝีมือมากมายเราก็จะได้ส่งเสริมเรื่องของ ไก่ประดู่หางดำเนี่ยเข้าไปเป็นเมนูที่สำคัญสำคัญในร้านต่างๆนะครับที่จะส่งเสริมเมนูใหม่ๆที่ใช้ไก่ประดู่หางดำเพราะว่าไก่นี้เป็นลักษณะของไก่พื้นเมืองนะครับมีไขมันน้อยมีกรดยูริกต่ำนะครับแล้วก็ ระยะเวลาในการเลี้ยงเนี่ยสั้นกว่าไก่ชนิดอื่นเพราะฉะนั้นมันจะทำรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรได้รวดเร็วที่สำคัญก็คือว่า เมื่อเรามีพื้นที่จังหวัดน่านเนี่ยเรามีวัตถุดิบก็คือพวกข้าวโพดพวกรำข้าวมีอะไรที่ผสมอาหารสัตว์ได้มันก็จะลดต้นทุนการผลิตอันที่2นะครับเรากำลังทำเป็นเรื่องของจังหวัดสะอาดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกขยะเปียกอะไรทั้งหลายเนี่ยเราก็สามารถนำมาใช้ในการเลี้ยงหนอนนะครับที่จะเอามาเป็นวัตถุดิบในการเลี้ยงไก่ได้อีกต่อนึงก็เป็นการ ลดปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมแล้วก็ได้ประโยชน์ในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพให้พี่น้องเกษตรกรตรงนี้เนี่ยนะครับเราก็จะได้กระจายนะครับส่งเสริมการเลี้ยงไปยังพื้นที่ต่างๆมากขึ้นทั้งนี้เพื่อให้มีวัตถุดิบในการป้อน ร้านอาหารที่อยู่ในแต่ละพื้นที่นะครับก็จะทำให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ย มีรายได้แล้วก็มีอาชีพที่มั่นคงเราก็จะเป็นการเรื่องของการใช้การตลาดนำการผลิต เกษตรกรไม่ต้องมาห่วงว่าทำแล้วจะไปขายใครที่ไหนต้องไปหาตลาดที่ไหนก็คือใช้หมุนเวียนอยู่ในพื้นที่จังหวัดน่านเราเองเนี่ยแหละครับผลิตเพื่อป้อนตลาดภายในพื้นที่จังหวัดน่านก็จะเป็นอาชีพหนึ่งที่มั่นคงสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวจังหวัดน่านครับ